เหมือนกันเออ
เปรี้ยงเหมือนกัน
ก็ชุดง่ายๆ
เออ
ชุดง่ายๆอีกแล้ว
เออ
แบบเบาๆเป็นแบบเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
เออ
ก็เป็นหนึ่ง queen เหมือนกัน
แบบพี่ๆให้พี่ๆเขาเป็น queen ดีกว่าเขาสวยกันแบบสุด
เออ
เราก็ยอมไม่ได้
ๆอะไรนะฮะ
เราก็ยอมไม่ได้ไง
ยอม
ยอมเลยเหรอ
ยอมต้องยอมเพราะว่าเขาสั้นเท่านี้ไง
เออ
เราแบบเราสั้นเท่านี้ไม่ได้ไง
แต่ชุดเราก็สร้างมีเหมือนกันนะ
ก็พี่อะชอบเอาไปทำเป็นมีมกันน่ะ ครับผม
ก็เวอีกส่งต่ออีกเวทีหนึ่ง T-Pop Fest ตัวอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับเวทีนี้
ครับ ครับผม สนุกมากๆครับก็เป็นปีที่2ที่ตัวพี่เองไม่ได้ไป T-Pop Fest มาครับผมก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยเราได้กลับมาเจอแฟนๆที่เวทีเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบเราได้รับแบบพลังงานใหม่ๆกลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ
โชว์เป็นไงบ้างได้เจอกับเพื่อนๆหรือ T-Pop หลายๆคนในเป็นเวทีเดียวกันอะไรเงี้ย
ดีนะครับแล้วก็สนุกมากๆเลยจริงๆแบบทุกๆครั้งที่ได้ไปงาน festival อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีโอกาสไปเจอศิลปินแบบไม่ว่าจะเป็นน้องๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเวลาเหมือนเราไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แบบอะไรบางอย่างกลับมาเหมือนกันนะหมายความว่าเวลาเราไปดูโชว์เขาเราก็จะเห็นแบบ inspiration ใหม่ๆด้วยที่จะเอามาพัฒนาในผลงานของเราด้วย
หลายคนก็ชื่นชมเราว่าแบบเวลาไปโชว์กี่เวทีก็แล้วแต่เรา performance เราแบบสุดยอดอะไรเงี้ยปัง
ขอบคุณแฟนๆมากๆครับผมที่แบบมาให้กำลังใจมา support กันครับทุกๆงานเลยที่ว่าที่ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแบบเหมือนบางงานอย่างเงี้ยมันติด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 กันมากอะไรอย่างเงี้ยทุกๆบางคนก็มาทุกๆงานเลยอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาเจอแฟนๆทุกคนครับ
กับโชว์เราเต็มที่ยังไงบ้างในแต่ละโชว์ในทุกเวที
คือจริงๆทุกๆงานพี่ก็พยายามจะซ้อมให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราก็อยากมั่นใจเองด้วยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือถ้าสมมุติไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบลดความตื่นเต้นในใจเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ enjoy กับแฟนๆที่มาตรงนั้นด้วยครับ
เอาพลังมาจากไหนตั้งหลายปีในการทำงาน
อะไรนะ
เอาพลังมาจากไหน
พลังจากความรัก
เออ
รักจากใคร
ฮะ
รักจากใคร
เพื่อนเพื่อนแฟน
พี่เห็นล่าสุดแบมแบมนี่เขาทวิตว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดเขาเล่นคอนเสิร์ตเขาจะมียกเพลงของเรามาด้วยเออ
ๆครับ ก็ดีใจครับ <laughs> ดีใจที่เหมือนแบบเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนทุกๆคนเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเพลงของเราไป cover หรือว่าเอาไปร้องในงาน festival ต่างๆเลยครับผมก็เป็นรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่แบบศิลปินหลายๆคนก็ให้เกียรติในผลงานของเราแล้วก็เอาเพลงของเราไปใช้ครับผม
จะได้เห็นแบบมีโอกาสได้แบบร่วมงานอะไรกันยังไงไหม
collaboration เหรอฮะ
เออ
ก็จะมีแบบ worldwide มากมาย
เออ
พูดไปก่อนเผื่อมี
เอาเวที T-Pop Fest
เออ
หลังเวทีก็มีมีออกมาเหมือนกันนะ
ก็แบบ มีเหมือนกัน
ครับมีอะไรอ่ะ
ภูวินยังไงครับภูวิน
ยังไงสรุป
ยังไงครับภูวิน
ฮะ
ยังไงใครหอมแก้ม
ภูวิน
ภูวิน
เออ
หนูไม่รู้พี่
เออเขามาเองเหรอ
คือวันนั้นน่ะหนูแบบแพ้ควันแล้วหนูเมา
เออ
ควันหนูจำไม่ได้
เออ
หนูแบบออฟเนี่ยปวดหัวละ ปวดหัวอีกละ ก็รู้จักกันครับผมเคยเจอแบบว่าน่าจะเป็นน้องภูวินเนาะน้องเคยเจอน้องเขาบ่อยๆครับแล้วก็เหมือนก็เล่นเล่นกันแกล้งๆกันอย่างเงี้ยแหละครับผมอาจจะแบบ
ใช่ครับ
สะดุดไงแล้วก็เลยแบบหอมแก้มเลย
เออ
แต่ moment นี้แฟนๆกรี๊ดกราดมากเลยนะพี่
ก็ดีใจครับผมไม่รู้จะพูดยังไงดีใจครับดีใจครับ อะไรนะฮะ
แอบเขิน
ไม่เขินเหรอพี
เอ่ อ สะดุดนี่คือแก้มชนปากหรือปากชนแก้ม
สะดุดรัก
เออ
ก็อะไรนะ
สะดุด
แก้มชนปากหรือ
แก้มปากปากชนแก้ม
แก้มชนแก้มที่จริงมันเป็นมุมกล้องครับผม
อ่า
ก็ไม่ได้มีอะไรเนอะ
ไม่มีครับไม่มีอะไรแน่นอนครับ
แต่แฟนๆเขาจิ้นเราเหมือนกันนะกับภูวินเนี่ย
สักเรื่องไหมล่ะภูวิน
เนี่ยชวนแล้วนะ
เออ
เรามีเวลาหรือเปล่าก่อน
อะไรนะ
เรามีเวลาหรือเปล่า
มีเวลาหรือเปล่า
สำหรับภูวินพี่มีเวลาให้เสมอ
เอาจริงกันหนูมีเวลาจริงนะ
เออ อ่ะขออนุญาต
ลืมไปที่มีอีกเรื่องนึงกับแจ้งข่าวว่าคุณแม่ไม่สบาย
อัปเดตอีกหนึ่งเรื่อง
อ่า
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อือหืออืม
ครับก็ วันนี้แล้วก็เมื่อวานครับก็คุณแม่ก็อยู่ที่ ICU ครับผม
อือหือ
คุณแม่เป็นยังไงบ้างพี่เกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่เห็นคุณแม่แข็งแรงดี
ครับก็คุณแม่เพิ่งกลับมาจากเที่ยวที่ออสเตรเลียครับผมแล้วก็ หลังจากนั้น2วันอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เริ่มมีอาการแบบว่าป่วยเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ก็เลยไป admit ที่โรงพยาบาลกรุงเทพตรงเนี้ยครับผมแล้วก็ เหมือนอาการก็ทรุดลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพิ่งย้ายเข้า ICU ไปเมื่อวานตอนเย็นๆ
คุณหมอ
ประมาณ
เขาแจ้งว่ายังไง
ได้แจ้งอาการคุณแม่ยังไงพี่
ก็จริงๆคุณแม่เหมือนจะเข้าข่ายเป็นพวกโรค SLE อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริง
HIV คุณหมอได้บอกอะไรบ้างมีขั้นตอนการรักษาหรือว่าอาการของคุณแม่ขนาดนี้เป็นห่วงมากน้อยแค่ไหน
ก็ตอน นี้ยังอยู่ใน ICU แล้วก็ยังไม่ค่อยได้สติครับผมก็ก่อนมางานนี้พี่ก็เพิ่งไปฟังประชุมจากหมอเสร็จเพราะว่าในเคสที่มันเป็นเคสวิกฤตอะไรเงี้ยเขาต้องมีการประชุมกันกับทีมแพทย์หลายคนเลยนะครับผมแล้วก็ มาที่นี่ครับ
พี่ยังเป็นห่วงอะไรคุณมากที่สุดตอนนี้ที่หนักใจมากที่สุดกับอาการของคุณแม่พี่
ก็ที่จริงก็ เป็นห่วงครับเป็นห่วงมากๆแล้ว ก็อยากให้คุณแม่ หายไวๆมากกว่าครับ
จากการที่คุยกับทีมแพทย์ทีมคุณหมอให้ทาง เบาใจกับพี่มากน้อยขนาดไหน
คือพี่ว่าทุกๆฝ่ายก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแหละครับผมแล้วก็ พี่ก็เชื่อว่าคุณแม่จะน่าจะหายแล้วก็อาการดีขึ้นครับ
ๆอืมตอนนี้คือเอาจริงๆอาการคุณแม่แบบพอรับรู้ไหมคะเนี่ย
อะไรนะครับ
มันเหมือนรับรู้ไหมแบบ
ที่จริงก็ไม่ คือเหมือนที่จริงเขามีสติอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆมันมีอาการที่ อักเสบขึ้นไปที่สมองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับเหมือนเวลาเราพูดไปอะไรเงี้ยเขาก็ จะยิ้มให้หรือว่าเขาก็จะพยักหน้าได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืมตอนนี้ก็คือต้องรอนะ ษากับคุณหมอวันต่อวันเลยใช่ไหมคะ
ครับก็จริงๆหลายชั่วโมงเลยครับพี่ก็พยายามจะเช็คเขาแล้วก็พยายามจะไปอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุดครับผม
ทีมแพทย์บอกอะไรกับพีบ้างอะลูกว่าเอ้ยมีโอกาสดูในเรื่องของ การดูแลการคุณแม่จะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ที่จริงมันก็ยังตอบไม่ได้ครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะสรุปว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็จะอาการจะดีขึ้นไหมหรือจะ ไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ก็รอคำตอบจากทางคุณหมออยู่ครับแต่พี่ก็เขาก็ทำดีที่สุดแล้วครับก็ทำการตรวจอะไรหลายๆอย่างไว้เยอะมากๆแล้วเหมือนกันครับผม
เชื่อว่าคุณหมอเต็มที่เนาะ
เชื่อครับเชื่อว่าคุณหมอเต็มที่มากๆแล้วครับ
โอเค
โอเคนะ
นี่ก่อนที่
สู้ๆนะลูกสู้ๆนะพี่พีสู้ๆนะลูกกำลังใจให้นะ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วกันครับ
โอเคครับเจอกันทุกคน ทีแป๊บหนึ่ง
ครับ
ที่สนามที่9
อ๋อโอเคครับเพราะว่า
ถ่ายรูปกันทุกคน
2ได้ได้ได้ อ่ะเอาใหม่นะลูก
เดี๋ยวร้องไห้
เออ
ไปนะ
ฮึบฮึบ
ไปไหมไปไหม
แป๊บนึง
ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ได้
พี่ครับโอ้ยเดี๋ยว